ผลิตภัณฑ์กลุ่มต่อไปที่เราจะจะแนะนำนะครับก็คือเป็น Wax One Series Gold กลุ่มนี้เป็นของล้อเป็นโฟมเป็นตัวเคลือบล้อเงาดำ แล้วก็อันนี้เป็น Clear Vision ก็คือตัวเคลือบกระจกน้ำไหล
เป็นกลุ่มในหมวดของยางล้อยางนะครับ ก็จะเป็นเริ่มจากตัวแรกนะครับ เป็น Wax One Gold นะครับ Ultra Shine Black Tire นะครับ สเปรย์เคลือบยางดำนะครับ แล้วตัวที่สองนะครับก็จะเป็น Wax One Gold นะครับ Extra Shine Tire Spray นะครับ ตัวนี้เป็นสเปรย์เคลือบเงายางรถยนต์นะครับ เริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปรย์เคลือบเงายางดำนะครับ ก็คือเคลือบยางดำทำให้ยางรถยนต์เนี่ยดำเหมือนเหมือนใหม่อยู่เสมอนะครับ วิธีใช้เนี่ยก็ลงฉีดลงไปบนฟองน้ำนะครับ แล้วก็ลูบไปบนยางนะครับ ก็จะทำให้ยางหน้ายางรถยนต์เนี่ยมันสีดำดำเหมือนใหม่ เหมือนยางใหม่ๆที่เวลาเราเราเราซื้อใหม่นะครับ ก็มันจะช่วยในเรื่องของทำให้ยางหน้ายางดำนะครับ แต่ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเคลือบเงายางรถยนต์เนี่ย ตัวนี้จะใช้งานง่ายง่ายหน่อยนะครับ ฉีดลงไปที่ยางนะครับ ตัวนี้ช่วยให้ยางเนี่ยเงานะครับ ดำด้วย แล้วก็เงาเงาฉ่ำนะครับ ก็ชื่อก็จะเป็นจุดขายคือตัวนี้เงาตาแตกคือเงามากๆ ก็ถ้าเน้นดำก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้นะครับ จะเป็นเน้นยางดำ ตัวนี้จะเป็นเน้นเคลือบเงายางให้ยางเงาฉ่ำออกสะท้อนนะครับ ก็สำหรับความแตกต่างของสองสองตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเน้นการเคลือบยางดำนะครับ เน้นยางดำแล้วก็กึ่งดำกึ่งเงานะครับ ก็เน้นยางดำนะครับ แล้วก็ช่วยป้องกันการแตกลายงาของยางได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน้นการเคลือบเงาแบบเคลือบเงายางแบบฉ่ำๆนะครับ ก็เงาตาแตกคือฉีดใช้พ่นยาง ตัวนี้ก็จะคือเน้นเป็นความเงาฉ่ำนะครับ บนหน้ายางนะครับ แล้วก็ปกป้องหน้ายางนะครับ ไม่ให้แตกลายงาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานง่ายนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้จะใช้งานง่ายครับ ก็เป็นการฉีดพ่นเป็นฝาสเปรย์ทั่วไป
เสริมนิดนึงครับตัวนี้ จุดเด่นข้อดีของมันอีกอย่างก็คือว่าเป็นตัวเขาเรียกว่า conditioner ของพวกยางทั้งหลายแหล่ยกตัวอย่างเช่นขอบยางประตูนะครับเราใช้มันนานๆเนี่ยปิดประตูขับรถไปเนี่ยมันเกิดการเสียดสีมันจะเกิดการสีบางทีเสียงอิดอัดเอ็ดอัดเอ็ดอัดเพราะว่ายางมันสีกันเราเพียงแต่เอาตัวนี้ฉีดใส่ฟองน้ำที่เรามีให้มาเนี่ยนะครับแล้วก็ลูบลูบตามขอบยางทั้งฝั่งประตูทั้งฝั่งตัวรถเพียงเท่านี้เองมันก็จะ ลดเสียงได้ดีมาก แล้วก็จะเป็นตัวที่ป้องกันยืดอายุการใช้งานของยางขอบยางทั้งหลายแหล่เนี่ยให้มีอายุยาวนานขึ้น ลดเสียงรบกวน แล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับ กระจกที่เวลาที่ขึ้นแล้วบางทีใช้ไปนานๆเนี่ยกระจกมันจะฝืด เราก็ฉีดไปด้านข้างสักนิดหนึ่งตามร่องตามรางกระจก ตัวนี้ก็ช่วย หล่อลื่นรางกระจกได้เหมือนกัน อรรถประโยชน์เยอะมากนะครับ ตัวนี้ที่สุดของ Wax One คือ ตัวนี้ครับ
ปกติถ้าในการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ถ้ารถรถใช้งานปกติก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็ยังยังมีความเงางามแล้วก็ความดำอยู่นะครับ ถ้าเราไม่ขับรถไปโดนลงน้ำหรือลงขี้โคลนเข้ามานะครับ
ในเซตนี้เป็นเซตที่เราเรียกว่า Clear Vision Wax One Clear Vision นะครับ ใน Clear Vision เนี่ยมีอยู่ สอง ซีรีส์ ซีรีส์แรกคือซีรีส์ Gold Wax One Gold Clear Vision กับ Wax One เฉยๆ Clear Vision ถามว่า สอง อันนี้มันต่างกันยังไง อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของขนาดนะครับ ตัวนี้บรรจุ สองร้อยห้าสิบ มล แล้วก็เป็นแบบหัวฉีดไกปืน ใช้งานง่ายใช้งานสะดวก ตัวนี้เป็น ตัวแบบบีบใส่ผ้าแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเช็ดค่อยๆเคลือบไป อันที่สองก็คืออันเนี้ย เป็น very original formula คือเป็นเป็นสูตรดั้งเดิมของเราเลยที่เราทำมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วตัวนี้ performance ของมันก็คือว่าเคลือบหนึ่งครั้งอยู่ได้ หก เดือนทำให้เกิด Lotus Effect บนกระจก เคลือบเสร็จปุ๊บคุณแทบไม่ต้องเปิดใบปัดน้ำฝนเลย น้ำก็จะวิ่งไปเลยนะครับ ใน รถแข่งทีมของ Wax One Racing Project ส่วนหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับชัยชนะมาเรื่อยๆเนี่ยก็คือตัวนี้เราใช้เคลือบกระจก นะฮะเราแทบไม่ต้องเปิดใบปัดน้ำฝนเลย เพราะฉะนั้น ในหน้าฝนที่มีการแข่งขันเนี่ยการปัดน้ำฝนมันมันทำให้ทัศนวิสัยมันลดลง อันนี้มันไม่ต้องปัดเลยนะครับวิ่งแล้วไหลลื่นน้ำปื๊ดน้ำปื๊ดเลย หน้ากระจกใสสะอาดความแตกต่างอีกอันนึงของ สอง ตัวนี้ Gold Series กับไม่ใช่ Gold Series Gold Series เนี่ยมันมีความเข้มข้นมากกว่าตัว Original ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่า ความคงทนยาวนานของการเคลือบเนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้น ตัวนี้อยู่ได้ด้านข้างนะครับ กระจกด้านข้างเนี่ยอยู่ได้ประมาณ หก เดือน ส่วนตัวนี้ด้านข้างเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณสัก แปดถึงสิบ เดือน ด้านหน้าก็อยู่ที่ว่าเราปัดน้ำฝนบ่อยมากน้อยขนาดไหนถ้าในช่วงหน้าฝนเราปัดบ่อยๆ ก็จะอยู่ได้ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับสำหรับตัว Original ตัวนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณสักสองเดือน แต่บางคนอาจจะไม่คุ้นชิน ยังไงก็ต้องขอปัดน้ำฝนไว้ก่อนเพื่อความสบายใจ แต่ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆ แทบจะไม่ต้องไม่ต้องใช้ใบปัดเลย มันก็จะทำให้อายุของสารเคลือบพวกนี้มันอยู่บนกระจกได้ยาวนาน อันนี้คือข้อแรกคือความเข้มข้นมากกว่าตัว Original ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สองก็คือเรื่องของเอ่อสาร Long Chain Polymer Long Chain Polymer คืออะไร Long Chain Polymer ที่เราใส่เพิ่มเข้าไปในตัว Wax One Gold Clear Vision ตัวนี้นะครับ ช่วยในเรื่องของการยืดอายุของตัวสารเคลือบกระจกตัวนี้ให้มันยาวนานขึ้น อันที่หนึ่ง อันที่สองคือเรื่องของการช่วยใบปัดน้ำฝนให้มันปัดได้ไหลลื่นมากขึ้น ปัดสะอาดปัดลื่นไม่คลืดคลาด ปัญหาใบปัดกระจกที่ปัดแล้วปึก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 แบบนี้จะไม่เกิดนะครับ แก้ปัญหาอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องของตัวสาร anti-static ในตัว Wax One Gold Clear Vision ตัวนี้เราก็มีเพิ่มเสริมเข้าไป เพื่อให้เวลาหน้าร้อนหน้าหนาวที่ไม่มีฝน มันจะช่วยป้องกันไม่ดึงฝุ่นเข้ามาเกาะจับที่ตัวกระจกทำให้เวลาเราทำความสะอาดหรือแม้กระทั่งตอนที่เราวิ่งออกไปข้างนอกเนี่ยลมมันพัดผ่านกระจกไปมันก็จะปัดฝุ่นปัดอะไรพวกนี้ออกไปทำให้กระจกใสสะอาดเงาได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นโดยสรุป สอง ตัวนี้ความแตกต่างก็คือตัวนี้มันเป็น Original Version ที่มี performance ที่ดีอยู่แล้ว อยู่ได้ หก เดือนโดยปกติ แต่ตัวนี้อยู่ได้ถึง แปดถึงสิบ เดือน เคลือบใบปัดด้วย แล้วก็เพิ่ม performance ในส่วนของ Lotus Effect อันนี้อาจจะลื่นประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ลื่นไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ราคาที่มันจะต่างกันมันก็ด้วยด้วยเหตุผลประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเราพัฒนามาใหม่ล่าสุด เรามีความภูมิใจกับตัวนี้มากนะครับ เพราะฉะนั้นช่วยกันผลักดันนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย test แล้ว performance เป็นอันดับหนึ่งในท้องตลาด ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของมาจากต่างประเทศประเทศไหนก็แล้วแต่ พวกนั้นเราเอามาจับชนจับ test หมดเรียบร้อย เพราะฉะนั้นขายได้แบบสบายใจ อยากจะรู้ว่าดีขนาดไหน เบิกไปใช้เองเลยครับ สบายมาก แล้วจะรู้ว่า performance ของสิ่งที่คุณต้องพูดไปมันดีจริงขนาดไหน ไม่ได้โม้ สิ่งที่อยากจะแนะนำให้ใช้พร้อมคู่กับตัวเคลือบกระจกคือตัวเช็ดกระจกทำความสะอาดกระจกก็คือตัว Wax One Automobile Glass Cleaner ตัวนี้จะช่วยเสริมกัน แต่ตัวนี้มันจะไม่เป็นตัวไปหักล้างหรือไปทำทำให้ไอตัวสารเคลือบตรงนี้มันด้อยประสิทธิภาพลง เวลาเรา test เราทำ test คู่กันอยู่แล้วทำความสะอาดได้ดี เคลือบมันจะช่วยทำให้กระจกรถเราเนี่ยใหม่เงางาม สวยงามอยู่เสมอ และมี Lotus Effect ได้ดีเวลาฝนตก เพิ่มทัศนวิสัย เพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในเวลาที่ฝนตก ไม่ว่าจะตกหนักตกเบา ทัศนวิสัยมีความสำคัญมาก ถ้าคุณมองไม่เห็นถนน คุณขับเก่งยังไงก็มีความอันตราย เพราะฉะนั้นใช้คู่กันครับ แนะนำให้ใช้คู่กัน Wax One Automobile Glass Cleaner ใช้คู่กับ Wax One Gold Clear Vision นะครับ จะเป็นคู่ที่ลงตัวที่สุด